ครับเดี๋ยวมาดูเบรกหน้าคันนี้นะครับ ล้อฝืดมากนะครับ แต่พอเราปลด แม่ปั๊มดิสตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ ตั้งล้อ ให้เป็นอิสระนะครับแล้วก็หมุนดูนะครับมันก็ไม่ฝืดนะครับ แล้วก็ลื่นนะครับเนี่ยลื่น โดยการปลดนี่ออกนะครับเนี่ยผ้าเบรกมันหมดแล้วก็ อ่า มัน ลูกสูบมันขึ้นสนิมแล้วก็ทำการขัดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกกับเติมน้ำมันเบรกนะครับอ่าตอนนี้เราซื้อ ผ้าเบรกมาใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ของยามาฮ่าก็จะมีสลักแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องรักษา กิฟตัวนี้ให้ดีนะครับ อ่าจะแตกต่างกับ Honda นิดหน่อยนะครับในกิฟแบบเนี้ย ก็จะติดตั้งตรงสลัก มีรูเล็กๆนะครับ นี่นะครับก็จะเสียบอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ แต่เวลาใส่ต้องใส่ไปให้สุดนะครับตัวนี้ชอบขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ติดตายนะครับ บางคันถึงกับถอนไม่ออกก็มีนะครับต้องสละกิฟทิ้งนะครับแล้วก็ แย้งรูใหม่นะครับแล้วก็หากิฟใส่ใหม่นะครับเนี่ย ผ้าเบรกก็จะ ถอดออกมาเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับมาเช็คแม่ปั๊มตัวบนนะครับเนี่ย แผ่นพลาสติกตัวนี้แผ่นยางตัวนี้นะครับเนี่ยมันมันบุบมันยุบเข้าไปแบบลึกเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับน้ำมันก็พร่องสุดๆนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องปรับแต่งให้มันอยู่ในสภาพ ที่แบบนี่นะครับรูปร่างมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราเวลาเราบีบนะครับมันจะมีแบบ แรงดันแบบยุบเข้ายุบออกมัน มีการยืดหยุ่นนะครับเนี่ย เมื่อกี้มันยุบลงไปแบบเพราะว่าน้ำมันเบรกมันพองมันอยู่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็จัดสภาพ ให้มีตำแหน่งแบบนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวล้างเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็ อ่าเปลี่ยนน้ำมันเบรกใหม่นะไล่ทิ้งให้หมดนะครับ นี่นะครับ ขวดเดียวใช้คุ้มเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเทไปเลยนะครับมันพร่อง เป็นสีทับทิมแดงทับทิมสวยมากนะครับเนี่ย ค่อยๆไล่ค่อยๆเติมนะอย่าให้พร่องนะครับ ชุดนี้แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ล้างเป่าทำความสะอาดให้ดีนะครับเนี่ย นี่นะครับจะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเนี่ย สองชิ้นนี้นะครับไม่ไม่ยืดออกนะครับ แล้วก็น้ำมันพอดีนะครับเติมน้ำมันแล้วก็ปิดฝาจะมีรูเล็กๆนะครับในตรงกลางนะครับเป็นรู ตรงนี้ก็จะมีรูระบายนะครับเนี่ย เล็กๆนะครับ ก็ห้ามตันนะครับเนี่ย แล้วก็ปิดฝาให้อยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคราบสนิมคราบสกปรกอะไรต่างๆนะครับ จะเป็น เอาให้เอี่ยมแบบนี้เลยครับ เอากระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายละเอียดนะครับ ขัดให้ เอี่ยมๆไปเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดให้เอี่ยมเท่าไหร่นะครับเนี่ย ต้องดันลูกสูบออกมาเลื่อนออกมาเยอะๆนะครับเนี่ย เราขัดให้มันลื่นให้มันเงาเลยนะครับเนี่ย เอาครีมนะครับ ใส่ผ้าแล้วก็หมุนจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ เอาให้เงาเงาเอี่ยมๆไปเลยนะครับล้างแล้วลูกจาระบีนะครับ แล้วก็ดันลูกสูบกลับนะครับ นี่นะครับ ตัวดันลูกสูบกลับของผมนะครับ ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนะครับ ง่ายนะครับ ลูกสูบนะครับ ขัดเอี่ยมสวยงามนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ส่วนประกอบก็ต้องขัดล้าง ครับสำหรับคันนี้นะครับ จากที่ล้อฝืดๆนะครับ ตอนนี้ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับลื่นมากนะครับ ทำความสะอาดฝุ่นขี้ดินขี้ฝุ่น ล้างอัดฉีดตามรูนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ลื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครจะไปรู้นะครับว่าเบรกนิดเดียวนะครับ ปัญหาเบรกนิดเดียวครับ ก่อให้เกิด อ่า รถนะครับ มันฝืดนะครับ มันเหมือนมี เวลาเราวิ่งครับ มีคนมาดึงเราไว้นะครับดึงดึงไว้นะครับ ถ้าเป็นมด เป็นหมาเป็นอะไรก็ดึงไม่ค่อยเหนื่อย ถ้าเป็นช้างดึงเนี่ย เครื่องแทบพังครับ เครื่องร้อนพังวันนี้ก็เจอหลาย คันนะครับที่เคสประมาณนี้นะครับ หน้าฝนนะครับ ดิสเบรกจะชอบขึ้นสนิมนะครับ เนี่ยสังเกตตัวนี้มันจะเล่นตัวได้นะครับดึบดับดึบดับนะครับเนี่ย เหมือนหัวใจเต้นนะครับเนี่ยดึบดับดึบดับเนี่ยครับ นี่คือ แบบนี้ปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็ล้อลื่นนะครับ ก็ปัญหานิดเดียวนะครับทำให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับน็อกได้เหมือนกันนะครับ บางคันขี่ไปไม่ถึงสิบกิโลนะครับ เครื่องแทบระเบิดแทบไหม้นะครับ เพราะว่า เบรกฝืดนะครับ ตอนนี้ไหลทั้งลื่นทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็ไม่ไม่มีภาระอะไรนะครับ ก็ไหลแบบปื๊ดๆนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ
ขอบคุณพี่
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ล้อ ลูกปืนแตกนะครับ ปืนแตกพวกนี้จะหาลูกปืนยากครับตัวนี้ ก็เลยเปลี่ยนยกชุดใส่ใหม่ไปเลยนะครับ มีทั้งแบบมีลูกปืน แล้วก็ แบบสำเร็จแบบนี้ไม่ต้องมีลูกปืนนะครับ ผมใช้งานนะครับ พวกนี้จะ ซื้อแยกลูกปืนต่างหากอีกครับเนี่ย เป็นล้อเหล็ก แต่พวกนี้จะเป็นล้อสำเร็จเลยใส่ได้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งจะแตกต่างกันครับล้อแต่ละรุ่นนะครับ แม้แต่แหวนเองนะครับ เนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ บางทีรูในนะครับก็ต่างกันนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ต่างกันนิดเดียวมีผลเยอะเลย นี่ครับ อันนี้ผมซื้อมา อันห้าบาทนะครับ ซื้อมาร้อยหนึ่งพวงหนึ่งครับเนี่ย อันนี้ตัวละสามบาท แต่ตัวนี้โอเคนะครับเนี่ยหนาด้วย แล้วก็ลงตัวเป๊ะ ทางรูใน นะครับ พอดีกับ แกน จะพอดีเป๊ะนะครับเนี่ย นี่ครับ ระบายของเก่าออกนะครับ ของใหม่ก็เข้ามาแทนแล้วนะครับเนี่ย นี่เลย ฮอนด้าก็มีนะครับ อันนี้ใส่แค่รถตัวเองก็ จะหมดแล้วครับนี่ ใส่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวใส่อีกคันสองคันก็ ซื้อเพิ่มใหม่นะครับเนี่ย สำหรับ Honda Wave คันนี้นะครับ ระยะเบรกก็ลึกเกินไปนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คเบรกหลังนะครับ มันลึกมากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ปรับตั้งใหม่นะครับ นี่นะครับผ้าเบรกใหม่ๆใส่เข้าไปแล้วนะครับ เบรกหนึบอยู่ดีล้อเลื่อนๆนะครับ ระบบเบาะที่เปิดไปได้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยโซ่สเตอร์ตั้งเบรกตั้งโซ่ให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับเรื่องเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้านะครับ เบรกหลังเบรก dumb brake หรือแบบดิสเบรกนะครับ เราพร้อมจบปัญหาให้ท่านได้นะครับ ล้อลื่นๆไหลๆนะครับ ไม่ฝืดนะครับล้อฝืดเบรกไม่อยู่เบรกไม่ติดนะครับ หรือยังไงนะครับ แก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวมาจัดกันได้เลยนะครับ แก้ไขให้นะครับ ผ้าเบรกนะครับ แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะออกแบบให้มีรูปร่างรูปทรงแตกต่างกันไปนะครับผ้าเบรกเวฟนะครับ
ใช่เลย
ก็จะคล้ายๆกับของคลิกตัวใหม่นะครับ ก็จะสลับกลับด้านกันนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ให้ตรงรุ่นนะครับนี่นะครับอันนี้ตรงรุ่นแล้วนะครับ
เยี่ยมตัวนี้ถูกต้อง
ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจานดิสเบรกนะครับก็ตันหมดเลยตันหมดเลยนะครับ รูที่เห็นนะครับ ก็ทำการใช้แปรงลวดนะครับ ปัดปัดขัดขัดนะครับ ให้ขี้ผ้าเบรกออกมาหล่นออกมาให้หมดนะครับ ตอนแรกมันมันตันอุดรูหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเบรกผ้าเบรกนะครับ ลูกสูบลูกสูบขึ้นสนงขึ้นสนิมนะครับ มาแก้ไขกันได้นะครับ หรือหาอะไรก็จัดสรรให้ได้นะครับ
ทำไปรอบๆเอา
ขี้ผ้าเบรกออกให้หมดนะครับ ที่อุดตันนะครับ ล้อลื่นๆเลยนะครับล้อลื่นๆเลย ไปโดนมือ ล้อลื่นๆเบรกติดๆนี่นะครับคันนี้นะครับผ้าเบรกใหม่ๆหนาๆเลยนะครับแต่ล้อลื่นๆไม่ฝืดนะครับเบรกแบบ หนึบๆติดๆเลยนะครับเนี่ยอยู่ดีมากนะครับนี่นะครับผ้าเบรกหนาๆเลยนะครับลื่นๆนะครับไหลๆเลยนะครับ การเบรกนะครับ smooth นะครับกระชับหนึบหนับอยู่ดีนะครับเนี่ยนะครับขับขี่นุ่มนวล
ร้อย ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สบายนะครับ